สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด่นเลขวิ่ง แล้วก็มีแนวทางเลขเด็ดด้วยไม่ว่าจะเป็นของแอดนางฟ้านะคะ บอกลาภ เงินไหลมาสูตรใหม่นะคะ เด่นล่างอาจารย์พี แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้างก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางของรัฐเกตแก้วสิริกันก่อนนะคะ หรือของเขยเหนือ อันนี้เด่นล่างแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสี่ตัว เลขสี่ก็เข้าไปนะคะ สลากออกสี่ห้า ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาเด่นล่างให้มาสี่ตัวเหมือนเดิมเลยนะคะ จะมีเลขศูนย์ เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขหกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ของเขายังจะเข้าดีเดินดีต่อไหม เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็สามารถเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากรัฐเกตแก้วสิริด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เด่นล่างอาจารย์พี แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสองตัวเลขหนึ่งกับเลขห้า เลขห้าก็ถือว่าเข้าไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างของอาจารย์พีให้มาสองตัวคือเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าต่อไหมเนาะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากอาจารย์พีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เงินไหลมาเด่นบนสูตรใหม่ ก็อันนี้ปรับสูตรใหม่งวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะ เด่นบนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขเจ็ดกับเลขสอง ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ ประเดิมสูตรใหม่กันเนาะ ส่วนเลขเด่นล่างถ้าแอดเจอจะรีบนำมาแบ่งปันกันให้ทีหลังนะคะ ขอบคุณของเงินไหลมาด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ คนโคราชรักไก่ชน เด่นรอสอนออันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสามตัว อ่า เลขบนก็ถือว่าพลาดไปหลุดไปนะคะ ไปลงเลขล่างเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นรอสอนอบนของเขาให้เลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขห้านะคะ เลขสองก็จะไปตรงกับของเงินไหลมาเมื่อกี้เลยเนาะ ไม่รู้ว่างวดนี้จะมีเลขสองบนหรือเปล่า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดสายฟ้า อันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา เด่นบนให้เลขเจ็ดมาก็เข้าไปนะคะ สลากออกเก้าเจ็ดสอง ส่วนเด่นล่างให้เลขห้าก็เข้าไปนะคะ สลากออกสี่ห้า ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นบนของแอดสายฟ้าให้เลขแปด เด่นล่างของแอดสายฟ้าให้เลขสี่ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะ ส่วนตัวเจาะถ้าเจอแล้วแอดจะรีบนำมาแบ่งปันกันให้ทีหลังนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดสายฟ้าด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดวิ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา เลขเด่นบนนะคะ ให้เลขเก้าก็มานะคะ สลากออกเก้าเจ็ดสอง ส่วนเด่นล่างให้เลขห้าก็ถือว่าเข้าไปเหมือนกันนะคะ สลากออกสี่ห้า แต่ตัวเจาะของเขาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลเลขบนค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขศูนย์ เลขรองคือเลขสามกับเลขห้า คู่โต๊ดบนก็จะมีศูนย์สาม สามห้า สามแปด ศูนย์แปด ส่วนเด่นล่างค่ะนะคะ เลขเด่นให้เลขแปด เลขรองคือเลขสี่กับเลขเจ็ด คู่เจาะเลขเด่นล่างค่ะจะมีแปดสี่ แปดเจ็ด แปดสาม ศูนย์เจ็ด ส่วนดับบนให้เลขสองนะคะ กับของแอดวิ ก็ลองดูค่ะ ใครชื่นชอบแนวทางเลขเด่นก็ตามเลขเด่นเนาะ ใครตามตัวเจาะก็ตามตัวเจาะได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดวิด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดนางฟ้า อันนี้คู่โต๊ดบนล่างผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ตัวเจาะก็พลาดไปนะคะ แต่ตัวเด่นก็เข้าไปสี่ห้าเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ตัวเจาะคู่โต๊ดบนล่างของแอดนางฟ้า ก็จะให้หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะคะ ก็เก้าคู่ชุดนะคะ ของแอดนางฟ้าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดนางฟ้าด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของใบฟ้า อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปสำหรับเลขล่างนะคะ เขาให้ห้าสี่มา สลากออกสี่ห้า ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ของใบฟ้า เจาะเลขสามตัวของเขาจะให้ แปดเจ็ดห้า ห้าเก้าแปด แปดเก้าเจ็ด ส่วนสองตัวค่ะ จะมีเจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้า แปดเจ็ด เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะสำหรับใบฟ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากใบฟ้าด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของบอกลาภ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้ห้าสี่มาสลากก็ออกสี่ห้านะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาดูคู่รวยกันก่อน สามตัวเจาะของเขาจะให้ ห้าหกเก้า หกเก้าสาม เก้าสี่แปด แปดสามสอง ส่วนสองตัวคู่เด่นจะมี ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า หกสาม หกสี่ หกเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด แปดสอง แปดสาม แปดห้า ตัวเน้นก็คือจะมีสี่เหลี่ยมอาตีกรอบไว้อยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมกับของบอกลาภเนาะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของหวยรัฐนะคะ แนวทางงวดนี้ชุดเต็มค่ะ สองตัวบนล่างของเขาก็จะให้ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ สองเจ็ด สองแปด สองศูนย์ ส่วนเจาะเลขสามตัวก็จะให้ หกเก้าแปด หกเก้าศูนย์ สองเก้าแปด สองเก้าศูนย์ สี่เก้าแปด สี่เก้าศูนย์ เลขเด่นของเขาให้เลขเก้า เลขรองคือเลขแปดนะคะ ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหวยรัฐด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นสามตัวตรงพารวย แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขเจ็ด เลขศูนย์ แล้วก็เลขหก ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นตัวเจาะของเขานะคะ ก็ตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ อาจจะหาแนวทางเลขดับ หรือไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ จะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณข้อมูลแนวทางดีๆจากสามตัวตรงพารวยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ คู่มือเสี่ยงโชค แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขคู่มือเสี่ยงโชคก็จะให้เลขหนึ่ง เลขแปด เลขสาม เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขศูนย์นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้เนาะของเขาจะเข้าไหมนะคะ แต่งวดที่ผ่านมาของเขาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากคู่มือเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ ก็ใครต้องการหาข้อมูลสำนักไหน เราก็สามารถเมนพูดคุยกันใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะหาแนวทางข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ